พูดง่ายๆเลยคือเด็กเก่ง มันพิสูจน์อะไรอย่างหนึ่งนะว่าเด็กเรียนน่ะนะถ้าเราไปคิดว่าเขาเรียนแล้วเขาไม่ต้องทำอย่างอื่นเนี่ยคิดผิดนะเพราะเด็กเรียนเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยแล้วทำได้เร็วด้วยมีพัฒนาการที่ดีเพราะนั้นถ้ารู้จักที่จะเอาเด็กเรียนมาแล้วก็มาทำให้เป็นคนดีเป็นสิ่งดีๆทำเพื่อคนอื่นเนี่ยเราได้ประโยชน์จากเขามากเลยเพราะเขาเก่งอยู่แล้วมันก็ง่ายต่อการที่จะคิดแล้วก็ไปต่อยอดหรือจะไปพัฒนาอะไรก็ตาม
เราอยู่มาได้3 วีคแล้วแต่ว่าฉันยังอยู่
ตอนแรกก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่คิดว่าแบบคงทำไม่ได้หรอกคงเต้นไม่ได้เพราะแต่งหน้าปุ๊บ ค่ะได้เลย
สนใจกับเรื่อง dance เป็นพิเศษต้องทำให้เต็มที่ค่ะแบบเอาให้สุด
มันมากครับทุกคนเก่งมากเลย
เพราะว่าอยู่ในวัยเขาเพลงก็เป็นเพลงที่เขาร้องได้ความสนุกมันก็เลยเพิ่มขึ้นมันมาจากข้างในตัวเขาเองอะนะยิ่งได้เพลงที่เข้าปากเนาะกำลังอยู่ในเทรนด์แล้วท่าเต้นก็สนุกสนานมันผสมผสานกันออกมามันก็คือเต็มที่ที่เขาเต้นได้แล้วอยากเต้นเพราะความอยากมันทำให้เกิดความมั่นใจเหมือนเขาเต้นเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมันเหมือนอย่างนั้นจริงๆ
คือหนูมีความฝันตั้งแต่เด็กๆว่าหนูอยากแบบขึ้นอยู่บน stage แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็โบกมือให้คนดูอะไรอย่างนี้แล้วนี่หนูก็ได้ทำแล้ว
มันเป็นความรักอะแบบว่าเรารักมันอะเรารักที่จะทำมันก็เลยแบบทำแล้วมันมีความสุขเราดีใจกับมันที่แบบเราได้ทำมัน
เขาบอกว่าวีคนี้เหนื่อยมากผมก็เลยกลัวมากๆแต่ก็ได้มาทำจริงมันก็ฝึกตัวเองให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเลยครับวีคนี้สนุกมากครับ
ออกกำลังกายให้หนักค่ะแล้วก็วอร์มเสียงทุกวันค่ะมันจะได้แบบเวลาร้องไปด้วยเต้นด้วยจะได้ไม่เหนื่อยค่ะ
มันเหนื่อยมากเลยค่ะแบบว่ามันเต้นไปด้วยร้องไปด้วยมันเยอะมากค่ะต้องแบบเว้นช่วงหายใจดีๆเลยค่ะ
เขาพยายามจริงแต่ในความพยายามเนี่ยมันมีความท้ออยู่ในลึกๆเพราะว่าเด็กมีมาต้นทุนไม่เท่ากันแต่อย่างที่ป้าบอกก็ไว้ใจได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเราเลือกเด็กเรียนเนี่ยนะเขาก็ปรับตัวได้ดีอีกสามารถที่จะเปลี่ยนความคิดแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันคนเป็นก็สอนคนไม่เป็นไปก็จะได้ไปด้วยกันเพราะเราก็สอนเขาแล้วว่ามาอยู่ที่นี่เราทำงานเป็นทีมนะแล้วก็เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันไม่ได้แข่งขันกัน
ไม่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วใครจะมาเชื่อมั่นในตัวเราได้อีกเราต้องแบบเริ่มจากที่ตัวเองก่อนให้เราแบบ ฮึบขึ้นมาให้ได้ก่อนแล้วคนอื่นก็จะรักเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเราก็จะได้กำลังใจอย่างนี้อยู่ตลอด
ก็รู้สึกว่าดีที่ได้อยู่กลุ่มนี้เพราะว่าเพื่อนๆช่วยกันดีมาก
จริงหรือเปล่า
จริงอยู่กันมา3 วีติด
ใช่อันนี้อยู่ด้วยกันมา3
พวกหนูไม่ได้ห่างกันเลย
การมีเพื่อนที่ดีๆครับมันสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาหิวใจและเขาได้สอนเราหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจนเรามั่นใจในการขึ้นเวทีในครั้งนี้ครับ
คำว่าเพื่อนมิตรภาพเนี่ยมันสร้างความผูกพันให้เขา มันทำให้เขากระตือรือร้น แล้วก็อยากที่จะเรียน เพราะมีเพื่อนเรียน มีการทำงานร่วมกัน มันทำให้เขารู้จักอะไรด้วยตัวของเขาเองในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งมันเป็นผลพลอยได้ แต่ก็อยู่ที่การบริหารจัดการแล้วเราสร้างระบบนี้ขึ้นมาด้วย อันนี้ก็ขอแอบบอกถึงความแตกต่างนิดนึง
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆตอนที่ได้ขึ้น stage แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราเต็มที่กับตรงนี้แล้วนะทำให้รู้สึกว่าอ๋อตรงนี้ก็คือความสุขของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุ้มค่านะคะ ไม่ว่าจากการออกกำลังกายหรือการซ้อมต่างๆที่เหน็ดเหนื่อย ถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะมีท้อบ้างเหนื่อยบ้าง แต่รู้สึกว่าผลที่ได้รับก็คือดีค่ะ
จีจีทำได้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 ยิ้ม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 มองนานเป็นคนสวยนี่เป็นคนสวย
สู้ทำได้อยู่แล้วเพื่อนพวกเราทำได้อยู่แล้ว เราไปทำให้คนดูมองนานๆกันดีกว่า
มันบังเอิญว่าเราบรรจุไอ้สิ่งที่น้องๆโดยธรรมชาติแล้วก็สนใจกันร้องกันเต้นเนี่ยเข้าไปมันตรงกับจริตของเยาวชนตรงกับจริตของวัยเขาเพราะฉะนั้นทีนี้เราจะใส่อะไรเข้าไปเราใส่ได้หมดเลยแล้วก็แอบใส่เรื่องของการทำงานเป็นทีมเรื่องการมีวินัยความรับผิดชอบอะไรๆเพราะฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่างอย่างมากสำหรับการที่จะไปอยู่ในการเรียนการสอนที่อื่น
ประทับใจทั้งเพื่อนคุณครูแบบหลายๆอย่างในบ้านมันน่าประทับใจทุกอย่างเลยครับ
ถ้าเรายังไม่ลองเราก็ไม่รู้ค่ะว่ามันเป็นยังไงคนที่จะลองก่อนแล้วแบบถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาก็ค่อยแบบโอเคหยุดแต่ถ้าว่าลองไปปุ๊บแล้วมันใช่ก็คือไปต่อได้เลยค่ะ
เรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาได้มากกว่านี้เรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรให้มันได้มากกว่านี้
ทุกคนแบบว่าถ้าพยายามแล้วทำเต็มที่แล้วก็ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
เด็กดีอยู่แล้วแล้วก็มารวมกันอยู่ความรู้สึกมันมีแต่ความรู้สึกที่ดีๆให้กันเช่นถ้าหนูมีอะไรดียอมรับไม่แข่งแย่งไม่ชิงดีชิงเด่นไม่อะไรเพราะนั้นเขายอมรับความสามารถของเพื่อนอย่าง ที่ร้องนี่ก็ร้องให้เพื่อนที่ตัวเองรักแล้วก็ผูกพันแล้วก็คิดว่าน่าจะได้อยู่ด้วยกันไปตลอดเนี่ยแล้วถ้าถามเนี่ย40 คนไม่มีใครอยากจะแยกจากกันเขาอยากพัฒนาไปด้วยกันถ้าเราเลือกมาแล้วแล้วเราสามารถจะพัฒนาเด็กไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนี่ยเราก็สามารถสร้างต้นแบบที่ดีได้เยอะขึ้น สัปดาห์หน้าอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็กองเชียร์ต้องติดตามชมให้ได้นะคะเพราะสัปดาห์หน้าของแท้ค่ะ